กลับมาช่วงนี้นะคะ พอมีความบันเทิงมาให้ชมกันต่อค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
คืนนี้สนุกแน่นอนกับรายการไนต์ไนต์ สาย Ent ถ้าคุณอยากเห็นไมค์ ภัทรเดชและมุกดาในมุมแบบนี้
เขาไม่คุยกับหนู
อ้าวกลับกันคดีพลิก
ยิ่งต้องห้ามพลาดเลยค่ะกับคู่พระนางสุดฮอตจากละครเพตรานฤมิตที่มาคุยกันจอยๆยามดึกถึงเบื้องหลังการทำงานละครพีเรียดฟอร์มยักษ์ที่ทุกคนรอคอยบอกเลยงานนี้เรื่องเมาไม่กักเรื่องลับไม่มีถามอะไรตอบได้หมดจนไปถึงไลฟ์สไตล์ส่วนตัวที่จะทำให้คืนนี้ของทุกคนมีสีสันแน่ค่ะ
เพื่อนแฟนของเราเนาะคือละครเรา on ออกไปแล้วหลายตอนนะครับเป็นแฟนก็มีคำถามที่อยากจะรู้มากขึ้น วันนี้เรามาตอบคำถามเป็นแฟนทุกอย่างที่อยากรู้
ค่ะ
มีเรื่องลับๆด้วยนี่ต้องคอยติดตามฝากด้วยนะครับรายการไนต์ไนต์ สาย Ent วันจันทร์นี้ 4 ทุ่ม 45 นะครับ
ความพิเศษคืนนี้ของไนต์ไนต์ สาย Ent ยังไม่หมดนะคะคุณแม่คนสวยเนย ปภาดาพาลูกสาวตัวน้อยน้องพีโอนี่มาโชว์ความน่ารักพร้อมแชร์ประสบการณ์กันเป็นคุณแม่แบบ full time เลี้ยงลูกเองแบบ 100% ว่าเป็นยังไงบ้างงานนี้ความสดใสของน้องพีโอนี่ทำพี่ๆทีมงานใจละลายรวมไปถึงสาวพลอยรันดภาที่มาเล่นพร้อม entertain หลานไม่หยุดเลยค่ะ
ใครสวยยกมือขึ้น
มาเล่าชีวิตความเป็นแม่ว่าเป็นยังไง ฝากติดตามนะคะ รายการไนต์ไนต์ สาย Ent นี่เป็นรายการแรกของแม่เนยกับน้องพีโอนี่เลยนะคะ ยังไงห้ามพลาดเจอกันแน่นอนค่ะ
และใครคิดถึงเนยในฐานะนักแสดงคืนนี้มีคำตอบแน่นอนว่าจะ comeback กลับมารับงานละครหรือเปล่าเจอกันได้ในไนต์ไนต์ สาย Ent คืนนี้ 22:45 น.ทางช่อง 7 HD นะคะ